อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแจกซีด Minecraft กันนะครับ ซีด
โอ้ย
ซีดห้องใต้ดินหรือว่าเมืองใต้ดินนะครับ พิมพ์ตามผมเลยแป๊บนึงนะครับ ผมไปดูตัวเลขก่อนครับ ผมพิมพ์มั่วครับ แล้วก็มันก็เจอเลยครับ ทีนี้ผมก็ลองขุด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 มันก็เจอครับ ตอนแรกผมไม่ได้ขุดตรงๆครับ ผมขุดไปเรื่อยครับ นี่ครับหกหกแปดเก้าแปดสองหกสองนี่ครับหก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 อะไรนะ
หกแปดเก้าแปดสอง
นี่ครับหกแปดเก้าแปดสองหกสองนะครับ ผมพิมพ์มั่วครับ พิมพ์มั่วแล้วมันก็เจอครับ นี่ครับ ตอนแรกผมขุดแบบมั่วๆเลยครับ
ตกลมตกลมไม่เล่นเหรอฮะ
ผมยังมือระวังเล่น
ฮะฮะ
หนึ่งนะครับ
ฮะ
อืม เน็ตก็ช้าครับ
เดี๋ยว
นี่ครับ พอเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ้าว ตอนนี้ผมมีชีวิตครับ ผมปรับก่อนครับ ปรับแป๊บนึงนะครับ
อะไรเนี่ยไม่เล่น
นี่นะครับ คุณจะเห็นเป็นหมู่บ้านแบบนี้ใช่ไหมครับ
เล่นแบบคนเดียว ไม่อยากไปฝึกอะ
นี่ครับ หมู่บ้านเอ็น
ไปฝึกอะ
พี ซีครับ แล้วก็คุณเกิดตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณอะขุดลงไปเลยครับ
ตี นี่
ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ
ฝึกสกิลสอง
ไปครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เมืองใต้ดินครับ ผมจะลงไปสำรวจกัน นี่นะครับ เขาบอกว่ามีนี่ด้วยครับ มีประตูเอนเดอร์
แต่หัว
น่าจะอยู่ข้างบนครับ เอ้ย มีกล่องอะไรด้วยครับ ทุบออกครับ โอ้โห หนังสือครับ ไม่มีอะไรมาก
ไปตัวแล้ว น่าจะไหม
เดี๋ยวลงไปแล้วครับ มาเจอแล้วครับ หนังสืออีกแล้ว ห้องนี้นี่หนังสือเยอะจริง ทุบไป นะครับ เราจะเดินสำรวจกันครับ ผมไม่ค่อยมีอะไรทำสักเท่าไหร่ ก็
กลัม ไม่ยอมเล่นอ่ะ
ซีดแจกครับ
ดูการ์ตูนดีกว่า
อุ้ย หล่นห้องข้างล่าง มีอะไรครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
มันเหมือนเขาวงกตครับ
เฮ้ย คลิปใครอ่ะ
แต่มันไม่ใช่นะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
อ๋อนี่ตัวอิมนี่หว่า
น่ากลัวมากเลยครับ
อันนั้นตัวอิม
มันไม่มีอะไรครับ
เนี่ยมันมันจะเล็กๆอะ
เดี๋ยวคุณก็มาหาไอ้นี่กันเองครับ อุ้ย เมื่อกี้ผม
ลูกศรมันจะเล็กๆอะกัน
ขึ้นเร็วมาก เมื่อกี้
มากระมาดูกัน
ผมลองขึ้นใหม่ โอ้โหเร็วมากเลยครับ
คอมล็อกเลย
งั้นก็ ผมก็จะ
ไม่รู้ว่า
อธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ในนี้มันมีประตู Ender จริงนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตรงไหน เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวคุณไปลองเล่นดูแล้วก็
แพ็ค
สำรวจครับ
แพ็ค
เป็นเล่นเป็นมีชีวิตก็ได้นะครับ ใครทำ pickaxe ขุดลงมาครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ